สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ ผมได้มาเยี่ยมเพื่อนนะครับ ก็จะพามาชมบ้าน ต้องบอกว่าบ้านน้องเขาสวยมากๆนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยครับ
ลืมลืมเหรอ
เป็นลืมขนมลง
เออไม่ได้เอาลง
กินได้เลยเป็นยังแม่
นี่ไงเอาใหม่แบบไป พอแล้ว
ยามันแยกร่างแล้ว
ยายเนี่ยบอกเอาเรียกจับ แต่ลูกนี่มัน น่าจะซุกแหละลูกนี่กับเขาจะซุกเหมือนกัน
เลย
เออว่าอยู่แค่นะ
จะได้กินก็ได้ไหมเนี่ยนะ
เอา
เอา
ก็อันลุงก็มาทำเอง
เออ
ยูทูบเบอร์ก็มาทำเอง มันไปกินการระดับนี้มันไปกินการระดับนี้
แม่ทำอะไรคะแม่
แม่ปอกทุเรียนค่ะ
มันอีแล้วมัน
พ่อบอกว่ากินอิ่มแล้วก็ให้ไปปอกทุเรียน แม่ก็เลยต้องเป็นแบบว่าผู้หญิง คุณแม่สตรองต้องทำทุกอย่าง
โอ้โห
รอกินใช่ไหมคะ
อึ๊บอันนี้ไง
จานพร้อมใช่ไหมคะ
อันนี้เฮาคือแขกนะ แขกดอย แขกดอย
ถูกต้องค่ะ
นี่ไปซ่อเฮดบนดอยบนไดป่อจะไปนะแม่เนาะ
เฮ็ดปอต้องไม่ทำนู้
รอป่อไปซ่อมาแล้วเหรอ
ชอบมาแล้ว
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไข่ฮ่องกงแต่บัจจีมันมีอันบางของ
สอดเฮ็ด
ใช่สัน
ว้าว
อุ้ยจะทำยังไง มันออกมาไม่สวยนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยฝีมือการปอกทุเรียนสุดยอดมาก
มีคมมากอยู่ก็
มันคมอยู่ คมจริง
โอ้โห น่ากินขนาด
สวยสวยมากเลยจริง
สวยงามมากค่ะ ถ่ายเลย นี่แม่กินเลย
ๆ แม่กินเลย กินเลย
แม่กินได้ไปจะเยอะเหมือนกันนี่เลย
โอ้
อันนี้คนละเม็ด
Wow.